สวัสดีค่ะ ชื่อมินานะคะ
พรีเซนต์นั่นแหละ
อ่ะ
เหมือนที่
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้กลับมาที่บ้านนะคะ ก็จะมาดูที่นา แล้วก็จะมาดูว่า เออ เราจะทำอะไรบ้างเนาะในอนาคต ก็มาวางแผนกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
อืม
เอ่อเมื่อกี้วางแผนกับคุณแม่ไว้ว่าคุณแม่อยากให้มีบ้านหลังเล็ก ๆ เป็นแบบเป็นกระต๊อบนะคะ เอาไว้เฝ้า เฝ้าที่นาที่เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย แบบหลังเล็กๆเท่าเนี้ยใช่ไหมแม่ <laughs> ไม่ใช่ มันต้องหลังแบบ
เออ
เออ พอเหมาะเนาะ เล่นมุก เล่นมุกเมื่อกี้
อ่าฮะใช่อ่า อ่ะ
ต้นไม้สวยจังตรง สวย หมายถึงหนูใช่ไหม เออบรรยากาศตรงเนี้ยมันก็สวยมาก อันนี้ อันนี้ที่แบบมาดูดู เพราะว่าหาไม่ค่อยได้จากกรุงเทพเท่าไหร่ สวยเหมือนคนพูด เนี่ยดูท้องฟ้า วิวก็สวย พวกต้นไม้เขียวๆ ไล่ตั้งแต่สีเขียวเหลืองไปตรงสีเขียวเข้มสวย